สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ 13 พฤษภาคม กับดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมสินสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม มีรายงานพบศพแรงงานหญิงชาวไทย บนเนินป้อมต้าอู่หลุน เมืองจีหลง มีบาดแผลถูกแทงหลายจุด มีร่องรอยการต่อสู้ ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่านายจ้างหญิงซึ่งเป็นผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่สัญชาติไทย มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตาย ขณะนี้ถูกจับกุมแล้ว เช้าวันที่ 11 พฤษภาคม ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงป้อมต้าอู่หลุน เมืองจีหลง พบศพผู้หญิงนอนตายอยู่บนทางลาดซึ่งเต็มไปด้วยคราบเลือด จากการสอบสวนของตำรวจพบว่าพบคราบเลือดที่ทางเข้าซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 10 เมตรจากที่เกิดเหตุ ศพมีบาดแผลถูกแทงหลายแห่ง มีร่องรอยการต่อสู้ และถูกผลักตกจากเนินเขา หลังจากที่ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว จึงเข้าจับกุมนายจ้างหญิงสัญชาติไทยในคืนวันเกิดเหตุ ต้องสงสัยข้อหาฆาตกรรม ศาลสั่งอายัดตัวห้ามเยี่ยมห้ามประกัน เมื่อวันก่อนเกิดคดีฆาตกรรม 3 ศพที่ซันชงนิวไทเป ก่อนหน้านี้ลูกสาวคนโตติดต่อแม่ไม่ได้หลายวัน จึงแจ้งความกับตำรวจ ต่อมาพบศพแม่น้องสาวและหลานชายวัย 3 ขวบในห้องนอน ลูกเขยตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวได้ที่อพาร์ตเมนต์ให้เช่ารายวันในไทจง
ตำรวจนอกเครื่องแบบพังประตูเข้าไปจับตัวชายคนหนึ่งซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญในคดีฆาตกรรม3ศพที่ซานฉงนครนิวไทเปหลังจากทำการสืบสวนทั้งคืนเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 11 นาฬิกาตำรวจตรวจพบเบาะแสที่ห้องเช่าเมืองไทจงชายรายนี้แซ่จางอายุ 24 ปีเป็นลูกเขยของครอบครัวที่เกิดเหตุถูกนำตัวกลับมาสอบปากคำคาดว่าเขาสงสัยภรรยาแซ่เฉินนอกใจและมีปากเสียงกับแม่ภรรยาเรื่องเงินจึงตั้งข้อสงสัยว่าช่วงวันที่ 1-2 พฤษภาคมเขาบีบคอภรรยาและแม่ภรรยาและบีบคอลูกเลี้ยงวัย 3 ขวบจนเสียชีวิตในที่สุดหลังเกิดเหตุลูกเขยคนนี้ไม่ได้หลบหนีทันทีเพื่อไม่ให้ถูกตรวจพบสงสัยว่าใช้มือถือของแม่ภรรยาตอบกลับข้อความลูกสาวคนโตหลังจากผ่านไปหลายวันวันที่ 6 พฤษภาคมจึงเก็บสัมภาระและนั่งรถแท็กซี่ออกไปแล้วเปลี่ยนไปใช้ยานพาหนะชนิดอื่นเพื่อหลบหนีแต่ศพของยายหลาน3ศพเสียชีวิตมานานกว่า1สัปดาห์กระทั่งเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมจึงพบศพ
逼问妈妈才知道说，哦，因为这个男生有跟妈妈借了一笔钱，借了40万。
คดีถูกเปิดโปงเพราะลูกสาวคนโตของผู้ตายติดต่อแม่ไม่ได้หลายวันจึงไปหาแม่ที่บ้านคาดไม่ถึงว่าจะเห็นสภาพแม่น้องสาวและหลานชายกลายเป็นศพถูกห่อด้วยผ้าห่มสภาพศพอืดบวมร่างกายไม่มีบาดแผลถูกแทงวิธีการฆาตกรรมและแรงจูงใจในการก่อเหตุยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจเขตหยงคังไถหนานวิ่งไล่จับแรงงานชาวเวียดนามที่ต้องสงสัยว่าเป็นแรงงานหลบหนีตำรวจเข้าล้อมและจับกุมตัวได้ต่อมาหนึ่งในตำรวจได้เตะกระทืบชายคนนั้นหลายครั้งมีประชาชนถ่ายคลิปไว้และโพสต์ลงโซเชียลกลายเป็นประเด็นร้อนในอินเทอร์เน็ตด้านสถานีตำรวจเขตหยงคังระบุว่าจะสอบสวนลงโทษผู้กระทำผิด
ช่วงเย็นวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ2นายจากสถานีตำรวจเขตหยงคังวิ่งไล่จับแรงงานต่างชาติที่ต้องสงสัยว่าเป็นแรงงานหลบหนีชายคนดังกล่าววิ่งหลบหนีไปมาแต่ถูกตำรวจเข้าล้อมและจับกุมตัวได้วินาทีถัดมาหนึ่งในตำรวจได้เตะชายคนนั้นอย่างรุนแรงถูกประชาชนถ่ายคลิปไว้ได้และโพสต์ลงโซเชียลกลายเป็นประเด็นถกเถียงดุเดือด
我感觉都已经掠著啊，伊个人啊散散啊尔，共共站，因为伊是空手，伊也毋是彼啊，而且阁外流。
สถานีตำรวจเขตหยงคังเผยว่าขณะที่ออกลาดตระเวนเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายพบรถยนต์ขนาดเล็กคันหนึ่งไม่เปิดไฟจึงเรียกตรวจแต่คนขับกลับรีบขับหนีออกไปฝ่าไฟแดงถึง3ครั้งติดกันกระทั่งชนสิ่งกีดขวางจึงลงมาจากรถและวิ่งหนีต่อภายหลังตรวจพบเป็นแรงงานเวียดนามหลบหนีแต่ช่วงระหว่างการจับกุมตำรวจแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทางสถานีตำรวจเขตหยงคังได้ดำเนินการสอบสวนแล้วแรงงานต่างชาติหลบหนีที่ถูกจับกุมตัวถูกส่งเรื่องไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประมาทเลินเล่อระหว่างปฏิบัติหน้าที่จะต้องให้มีการแสดงความรับผิดชอบและจะเสริมการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเคร่งครัดต่อไป
ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีพายุสุริยะที่รุนแรงที่สุดในรอบ 20 ปี กรมอุตุนิยมวิทยารายงานเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม มีพายุสนามแม่เหล็กรุนแรงจนถึงช่วงครึ่งเช้าของวันนี้ทำให้หลายพื้นที่ในซีกโลกเหนือก็เห็นแสงออโรราได้ แม้ว่าจะผ่านไปแล้ว แต่ยังคงส่งผลกระทบต่อเนื่อง ซึ่งอาจรบกวนต่อระบบไฟฟ้าและสัญญาณ GPS ด้วย
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพายุสุริยะรุนแรงสุดในรอบ 20 ปีพัดถล่มโลกหลายพื้นที่ซึ่งในอดีตไม่เคยเกิดปรากฏการณ์แสงออโรราก็สามารถเห็นได้ในครั้งนี้ อาทิสหราชอาณาจักรสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียต่างอวดภาพแสงเหนือที่งดงามบนโลกโซเชียล กรมอุตุวิเคราะห์ว่าเนื่องจากขั้วแม่เหล็กเหนืออยู่ใกล้กรีนแลนด์ทำให้ยุโรปและอเมริกาที่อยู่ในละติจูดค่อนข้างต่ำเกิดปรากฏการณ์แสงเหนือแต่ไต้หวันอยู่ในละติจูดที่ไกลจากขั้วแม่เหล็กเหนือจึงมองไม่เห็นทั้งนี้พายุสนามแม่เหล็กได้ยกระดับความรุนแรงสูงสุดเมื่อเวลา 5 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาของวันที่ 11 พฤษภาคมและยังคงส่งอิทธิพลต่อเนื่องซึ่งอาจรบกวนสัญญาณ GPS และระบบไฟฟ้า
我们需要对于电力系统做一些多监控以及预应措施，还有有关卫星的高度以及姿态，也有请太空中心留意。
กรมอุตุวิเคราะห์ว่าสภาพแวดล้อมในอวกาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงชั่วคราวในพื้นที่พลังงานสูงฟลักซ์ของโปรตอนที่เพิ่มพลังงานและพายุสนามแม่เหล็กรุนแรงผู้ใช้บริการสื่อสารคลื่นความถี่สูงและการควบคุมดาวเทียมระบุตำแหน่งในพื้นที่ฝั่งญี่ปุ่นต้องใส่ใจเป็นพิเศษคาดส่งผลกระทบถึงช่วงเช้าของวันที่ 13 พฤษภาคมพายุสนามแม่เหล็กรุนแรงครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2546 กินเวลานานถึง 66 ชั่วโมง เนื่องจากระยะห่างระหว่างดวงอาทิตย์และโลกเทคโนโลยีในปัจจุบันจึงยังไม่สามารถพยากรณ์การเกิดพายุสุริยะได้อย่างแม่นยำ นักวิทยาศาสตร์เตือนศูนย์อวกาศทั่วโลกจะต้องประสานกับระบบไฟฟ้าและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมอย่างใกล้ชิดเตรียมพร้อมรับมืออย่างเต็มที่
เมื่อเย็นวันนี้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองในภาคเหนือ รวมถึงปั่นเฉียว ถูเฉิง บางพื้นที่ของเถาหยวน และเชียงซานในชินจู เกิดไฟฟ้าแรงสูงขัดข้อง หลายพื้นที่ไฟดับ ด้านการไฟฟ้าไต้หวันกล่าวว่า กรณีไฟฟ้าดับเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างกระทันหัน บนถนนมืดมิดไม่มีแสงไฟ ผู้คนต้องเดินคลำทางไปท่ามกลางความมืด กลางสายฝนที่ตกหนัก เมื่อวานนี้เวลา 19:45 น.ที่เขตปันเฉียวนิวไทเป ไฟดับกระทันหัน ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อผู้อยู่อาศัยและร้านค้าต่างๆ การไฟฟ้าไต้หวันเผยว่าพายุฝนฟ้าคะนองทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด ประชาชน 2,860 ครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้ โดยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงในการซ่อมแซม ไม่เพียงแต่ในปันเฉียวเท่านั้น เถาหยวนก็เช่นกัน เมื่อเวลาประมาณ 20 นาฬิกา สายไฟฟ้าแรงสูงขัดข้อง ไม่สามารถส่งกระแสไฟได้ เนื่องจากฝนตกหนัก ประชาชน 1,667 ครัวเรือนในเขตต้าหยวนและเขตจงลี่ไม่มีไฟฟ้าใช้ เวลาเดียวกันที่เชียงซานชิงจูมี 732 ครัวเรือนไฟดับ และพบว่ามีสาเหตุมาจากพายุฝนฟ้าคะนองเช่นกัน พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ